คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนส LivePG สาวตาคมเช่นเคยนะ วันนี้เนสมาในเกม Treasure of Aztec นะคะหรือว่าเกมสาวถ้ำของค่าย PG นั่นเองเอามาเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันก่อนเลยนะคะ ตารางจ่ายเกมนี้ 10 จะเป็นตัวต่ำสุดนะ ไล่ขึ้นมา J Q K A หน้าเขียว หน้าน้ำเงิน หน้าม่วง หน้าชมพู หน้าแดง สูงสุดจะเป็นหน้าทองนะคะสล็อต Y จะเป็นแบบนี้สล็อต scatter จะเป็นแบบนี้นะคะ การเล่นก็ประมาณนี้เลย scatter จะเข้า 4 ตัวต่อ 1 ครั้งนะคะเอาไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยวันนี้เนสมีทุนมา 500 บาทนะคะล้างหน้าเกมกันด้วย bet 7 ไป ไปเลยไปเลยเลยเลยมา ตึง ซึมเข้าไปเอา แล้วก็ซึมเข้าไปอีกที แล้วก็ปึงปึงปึง เออ ให้มันได้อย่างนั้น 190.40 ตังค์ ไปต่อดิ โอ้โหหน้าทองเต็มเบา เต็มเบาเลย เต็มเบาเลย 336 นะคะ โอ้โห ทำไมไม่ลงคูณ 2 คูณ 5 อะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะซึมแน่ บอกเลย ไม่งั้นซึมกว่านี้แน่นอน ซึมกว่านี้แน่นอน อ่ะ bet 10 กันไป ขอเลิศๆ ขอจึ้งๆ เขียวไป แล้วไหลไป ยังไงชมพู โอ้โห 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 206.50 บาทตังครับผม ไปต่อ มาดิ มาดิ แล้วมาดิ อือหือ มันทำไม่ค่อยถึงนะ อ่ะ bet 30 ไป เอาเว้ย เอา bet 30นี่แหละ ม่วงไปแล้วสวย ไหลไปพี่ ไหลไป คูณ 5 ลงไม่ลง ลงมาแล้วคูณ 5 สวย ไหลอีกเปล่า ไหลไปที่ K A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  ยังไง ไหลต่อ <coughs> scatter ยังไง scatter สิมาบ่มาอันไหน ไม่มา ไม่แน่ ไม่มาหรอก ลีลาขนาดนี้ ไม่มาอยู่แล้ว ติดลีอะ ติดลี โอ้โหย อ่ะ 1,879.50 ตังค์จ้ะ ซึม แล้วก็ซึม แล้วก็ปึ้งเข้าไป ปึ้งเข้าไปอีกที เอา อีกที นี่มันถูกต้อง 660 ยาวไป ยาวไป เบส30ช่วยชีวิต หรือเปล่า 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 เขียวลงมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับผม 762 นะจ๊ะ เรายังไง เราทำดีๆ หมุนเองกันไป อุ้ย หน้าแดงลงแม่ จึงเกินแล้ว ไหลไปดิ อ่าฮะ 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 ซึม เนทกำลังหมุนเองอยู่นะฮะ เรามาลุ้นกัน อยากหมุนเองบ้าง บ้างบ้าง แล้วลงไปแล้วบ้างบ้าง บ้างบ้าง เป็นไง เป็นไงคุณพี่ คุณพี่หมุนเองก็แจ่มว้าวอยู่เด้ อยู่เด้ 879 นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กำไรมาเกือบ 5,000 เลยนะคะ คลิปนี้มาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บุยบุยจุ๊บจุ๊บ